สบายดีพี่น้องสบายดีซี่สุขูสุคน วันนี้มาเปิดคลิปอยู่กล้องวงจรปิดอะไรเนาะพี่น้องเป็นยังไงภาพเสียงชัดอยู่บ่เนาะพี่น้องอาจสิบ่ชัดปานใดเนาะภาพเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยมาค้นเอาเฟืองพอเฟือง อยู่อันของงัวหันเบิดนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข่อยอันนั้นจับงัวมาใบเบิดเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ งัวเป็นพยาธิร้ายพี่น้องเอ้ยแถวลาวลาวใต้เฮาเนาะก็เลย จำเป็นเลยจับคนมาไหวเนาะ กินแต่เฟืองเห็นนะเพราะว่าหญ้าก็ตัดตัดไปให้กินน้ำแน่นะพี่น้องแต่ว่ามันบ่พอเนาะมันบ่พอกินก็ได้ ได้กินแต่เฟืองเป็นบางมื้อบางมื้อ หญ้ายังก็แม่น <coughs> ได้กินหญ้าเนาะ โอ้ เฟืองก็เหลือส่ำนี้นะแล้วสิกุ้มจะบ่กุ้มเนาะ อื้อ
ตอนนี้ก็พอแล้วพี่น้องเต็มเลยเนาะ บ่ได้อันนั้นต่อทางขึ้นอีกเนาะ อย่ามัน <coughs> คนจะหน่อย เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง หญ้าเขาเนาะพี่น้องแต่ก็เบิ่งปูเบิ่งปลาเขา นี่ ตอนนี้ก็กำลังเปิดน้ำใส่น้องเด้ออีกเนาะ เปิดแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้อง หากได้ซ้ำนี่ ปลาก็เริ่มใหญ่เบิดเลยเนาะพี่น้องเริ่มสิได้กินเลยเด้ ปลาเขา บ่ได้สูเกลือหรอกเพราะว่า มันกินผักบกเนาะ มันกินผักพี่น้องเพราะว่าปลาเป็นประเภทปลากินพืชนะ ส่วนหญ้าให้เขาก็กำลังตัดเนาะ ตัดไปให้งัวหั่นแหละ ตัดว่านนี่มาซื้อสองสามมื้อเลยพี่น้องก็เริ่มป่งไม้เนาะ เริ่มถอดใบป่งไม้ละ ค่อยเอาขี้งัวขี้ไก่มาใส่เนาะ เคี้ยวเลยดิ ส่วนให้นี่ก็ ยังห่างเนาะว่าสิตัด ก็เลยเป่งน้ำใส่เมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้ตัดมื้ออื่นพุ่นน่ะว่าจังสิออกมาตัด ให้นะ มะม่วงหิมพานต์หล่นเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ บางทีพวก อันคอยเก็บเอาว่านี่ เก็บเอาแต่ในมันนั่นแหละ ไหลอยู่ประมาณโลสองโลนี่แหละหล่นมาเรื่อยๆบางที อืมหิมพานต์ อันนี้ยาเนเปีย กำลัง ปรุง เรือจากขั้วยกินเนาะ ไอ้ซุ่มตัดมือเนี่ย นี่ปรุงไว้เติมได้พี่น้องยาอันนี้เนาะ เริ่มยาวขึ้นเห็นปะ ยาวไว้เติมอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายก็ปรุงมาละ มันยาอันนี้มันต้องปลูกได้หลายเนาะพี่น้องซ้ำงัวงัวสิบโต ต้องปลูกได้หลายให้ เพราะว่ามันบ่คือหญ้าเนเปียเนาะหญ้าเนเปียปลูก สี่หาให้กับกลุ่มซ้ำงัวสิบโตเนาะ ทำสองสามให้นะหญ้าเนเปียมันจะหลายลายกว่าหญ้าพวกนี้เนาะ <coughs> พุ่นแหละ ยามฝนพุ่นแหละเนาะจังสิขยายพี่น้องอีกปีหน้าปีหน้าก็มีแฟนไปสิ ปลูกข้าวโพดนะพี่น้อง ปลูกข้าวโพดเพราะว่า ล่ำล่ำมันเขาก็เอาให้งัวกินเนาะมาล่ำก็ใบมันแต่ก็เขาก็ได้กินหมากน้ำอีกพอ ปีหน้าพุ่นแหละเนาะ จังสิปลูก <coughs> ฝนก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มป่งหมดเลยเนาะเริ่มป่งน้ำแน่แล้วพี่น้องสิเขาเรือนเมษาเนาะ ช่วงสงกรานต์นะเห็นบ่ ก็บอกก็บอกเคาะหันเป็นหมากแล้วพี่น้องมีหมากเฉยก็บอกเคาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาเมื่อก่อน เอารถเอาค้นเฟืองไปให้งัวแล้วก็จัง สิกลับมาเอารถซาเล้งเนาะ ส่วนกล่องเขาก็ยังอยู่เด้อพี่น้องหลายคนก็ถามว่ากล่องยังอยู่อยู่บ่กล่องยังอยู่อยู่บ่เนาะ จับโจรได้บ่ก็ ยังเด้อโจรก็บ่เห็นกล่องก็ยังอยู่พี่น้อง นี่เนาะ ไป ไป ระยะหน้าแต่หาบ้านเนาะก็ ประมาณหนึ่งกิโลเนาะพี่น้องหนึ่งลัก ไม่โลกคะแนนมานับเลย จักจั่นฮ้องสนั่นพี่น้องเอ้ยยามนี่ ทำมือเดียว มือหนึ่งถือถือโทรศัพท์ ฮัลโหลฮัลโหล มาฮอดเนาะพี่น้อง มาลงทางไหนครับ คนลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รถหนึ่งในซ้ำนี้เนาะ โอ้ ช่วงนี้งัวเป็นพยาธิพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปล่อยเพิ่นได้บัดนี้เนาะ เดี๋ยวแต่มันออกใหม่พี่น้อง แข็งแห้งเลยได้ <laughs> สีขาว ได้ลูกตัวนี้ นี่ เดี๋ยวนะ ตีกันไว้หัวตัวนี้ โอ้ มันเตะ หัวตัวนี้ได้ได้ว่า ประมาณเก้าเดือนนี่เนาะพี่น้องจะออกมานะ เก้าเดือนปลายตัวนี้เนาะ กินแต่น้ำกับเฟือง ช่วงนี้อยู่แถว ภาคใต้เนาะของแขวงจำปาสักพี่น้องเอ้ยงัวเออโรค ไข้เลือดดำระบาดพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่าเห็นข่าวออกข่าวก็ว่าติดฮอดคนพุ่นเนาะพี่น้อง ก็สิแม่นของเขานะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปงานดองงานหยังงานบุญเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยเห็นเขา กินดิบแล้วนะพี่น้องเขาบ่ได้เฮ็ดดิบเนาะงัวก็ แต่เฮ็ดสุก ช่วงนี้งัวเป็นพยาธิเพิ่นว่า ข้อยก็บ่ได้แต่ว่าวัคซีนมันออกมาแล้วเนาะพี่น้อง ออกมาแล้ววัคซีนก็ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เอามาซักเนาะ ข้อยก็ พอค้างไว้หั้นนะงัวเนาะ คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง สิบ่เป็นหยังดอก พอเป็นก็เป็นอยู่แถวภาคใต้อยู่แถวเมืองต่างเมืองหั้นนะเมืองโขงเมือง มนเมืองโพนทองแถวนั้นพู้นเนาะ แต่อันนี้ท่านมาฮอด มื้ออื่นพุ่นแหละจังสิคน คน ให้มันจนแล้วเบิดเนาะ พี่น้อง มื้อนี้เอามากินซ้ำรถหนึ่งก่อนซะเพราะว่ามันค่ำละ เพราะว่ายังเสียไปเอารถซาเล้งอยู่เด้พี่น้องยังสิกลับไปเอาซาเล้งอยู่ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย สามสิบหก สามสิบเจ็ดองศาเนาะ ความร้อนบ่ให้เว้า อดเอากินเฟืองไปก่อนเดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวเลยเนาะอีก สองสาม มื้อก็เลยเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง เกี่ยวข้าวบ่เกินอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายดอกก็คือสิแล้วเนาะ อีกอาทิตย์ปลายซะเอาอะไรอีกสองอาทิตย์ คือสิได้ออกไปกินหญ้าอยู่นะเนาะ อดเอา กินเฟืองแห้งไปก่อนช่วงนี้ให้เจอสัมันอึดเนาะ หญ้าเฮาก็โป่งน้ำบ่ทัน ก็ยังพี่อยู่เลยข้อยว่าง้อข่อยพี่กลัวง้อคนอื่นอยู่เลย ถ้าเปรียบเทียบใส่กับง้อแถวบ้านนี่ก็เพราะว่า ง้อแถวบ้านเนี่ย ยามแล้งยามนี่โอ้ยลงแห้งดีจ่อยแห้งดี นี่คือว่าบ่จ่อยปานใดดอกซ้ำนี่ เบิ่งมันกินเฟืองเป็นตาแซ่บอยู่เลย <laughs> ยำขั่วขั่วขั่วอยู่ โอ้ดกแต่นี่ออกมากินเฟืองเป็นหรือบ่ ไปเนาะพี่น้องมาลองกันสิเด้ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ พอกันในพี่หน้าพุ่นแหละ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะ ไป